แม่น้อยมาแต่ตลาด
ว่าตัวสบายดีพี่น้อง ได้ของเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มีอะไรได้เนี่ย
กระดูก
กระดูกของน้องทองบ่
เออฝากให้นางทองจนหมดเลยเนี่ยเนี่ยชิ้นแห้งเด้อพี่น้อง โอ้บักใหญ่เลย
อืม
ขนลงก่อนไปน้องนัดขนลง
โอ้กระดูก
เออมักสาลีแน่นี่กะ แต่กะข้าวจี่ใส่นม
ขายเป๊ปซี่นะ
แม่ขายแน่ นี่ของฝากน้องทองหมดเลยเนี่ยพี่น้องเลย
อืม
เพิ่นสั่งมาเด้อข่อยโทรว่าเอาไปยังแน่เรือมายังแน่เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนเงินมาให้เด้อ มีผู้ใหญ่ใจดีโอนเงินให้ซื้อให้ซื้ออันนั้นให้ซื้อของกิน ฝากให้นางทองเพิ่นบอกเนาะพี่น้องเนาะ เขาเลยซื้อแต่ของแห้งแน่ เดี๋ยวสิขึ้นเว้าไปเด้อ
มี หมักพริกปลาแดกแป้งนัวกันยังบ่ทันยังเอ่อ
ยังยังหลายคน
ยังหลายอย่าง
บ่บ่อันนั้นแล้วก็โทรถามแล้วหมักเพชรก็ยังเหลือผงนัวก็เหลือ
อืม
นางทองเว้าสิในสิ้นแห้งพี่น้องเอาแต่ของกินเด้อนะครับแล้วกับอันพักก็มักกลัวแล้วกับข้าวจี่เด้อจ้าเพิ่นบอกเขาจังซี่นมเอาแล้วนมกะ
นม โอ้นม
นี่อยู่บ้านเพิ่นบ่มีนั่น เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผักกะหล่ำแน่เพิ่นสั่งนั่น
อืม
เอาที่เพิ่นสั่งมาบัดแล้วเขาก็ซื้อฝากอีกเนาะพอวันเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าสิอันนั้นอันฝากวันเดียวเด้อ
ฝากไว้หลายแล้วมีตัวเย็นนั่นก็เน่าถิ่มเลย
มันสิเน่าทิ่ม
อืม
มาพี่มา
ไป
พี่ มักซาลี่แน่เพิ่นสั่งได้น่ะนางทองน่ะ
อืม
ไปโทษ โทรหามาสิเอาหยังแน่เขาเอาเอาหมักสาลีเอาข้าวจี่เอาสิ้นแห้งเอาเอากระดูกเพิ่นบอก
อืม
แล้วก็ ให้เฮือนป้าข้างๆอันนั้นนั่นน่ะเด้อไปสั่งเพิ่นเราสิลงวัด
ป้าผู้ใดผู้ใดนอนผู้ใดนอนนำ
เออข่อยบอกเพิ่นแล้ว
<coughs> เอาให้เราลงวัดให้เราลงวัด
เออนี่เด้กะนี่นะกระดูกเกี่ยวเด้อ
เด้ขนมแบบแบบเขาไม่เฒ่าวงกลมมา
นี่เด้นี่เบิ่งก็พี่น้องสองโลนี่กะ
อืม
อันนี้ก็สองแสนซื้อนี่นี่ ถูกสิ้นแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่น ตามสิกิน มักชัวน้ำเพิ่นสั่งนี่
อืม
ให้ป้าน้ำมักสาลีนี่ ผากไปเพิ่นผักกะหล่ำต้องเอาหลายเพิ่นว่าให้มันสิเน่าเด้อแม่น้อย อันหมักเพชรปลาแดกแป้งหัวน่ะเหลืออยู่เที่ยวหน้าไปเอาย่านว่ามันหลายหลายเขาสิลืมของเฮาอะนะ
อืม
เราว่าที่ อันนี้เขาซื้อมากินได้บ่ได้ฝากให้เราได้อยู่อยู่บ้านเราบ่อึดดอกหน่อไม้นี่ มันถือก็เลยซื้อมากิน
อืม
แน่ของให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเอาแพ้ขาดมาให้เด้ หอม
ถ้าใช่ค่ะ
ทองทองมื้อนี้มีข่าวดีได้พี่น้องเอ้ยข่อยซื้อของมาเต็มเลยสิฝากไปให้เพิ่น
อันนี้ก็คือ
โอ้ยเอาเอามาดู
ถั่ว อันนี้คือหมักถั่วจ้า
เออ มันเปียกคือเก่าเนาะอันนี้เนาะ ฝนลุลงมาพี่น้อง สวัสดีสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนรอบสองพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
เออสบายดีค่ะป้าลุงน้องทองก็มาเล่นน้ำมันนี่ว่าว่านี่ของฝากนางทองเด้อพี่น้องทุกคนเด้อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อของกินของอยากไปให้นางทองเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือผักบัว
อืม อืมผักกะหล่ำ
ผักกะหล่ำไม่ใช่ผักกะหล่ำ
หมากทั่ว หมากทั่วนี่
หมักบัว
ฝากไปให้เพิ่นแล้วก็
ข้าวจี่
ข้าวจี่ปาเต้เออบ่แม่นข้าวจี่ใส่นม
ข้าวจี่ปาเต้ ใส่จี ข้าวจี่ใส่นม
ไปโทรถามเพิ่นพี่น้อง อ่านคอยโทรถามว่านางทองเธอสิเอาไปหยังแหน่มักเพชรปลาแดกแป้งนัวเหลือบ่อ่านเพิ่นว่าว่า แป้งนัวนี่ก็เหลืออยู่สองถุงยังบ่ทันแกะ บ่เอามากะยาเด้อเพิ่นละว่าซี่เนาะแล้วก็ ปลาแดกนี่ก็เหลืออยู่เด้อจ้าเพิ่นบอกจังซี่ให้ซื้อแต่ อันนั้นซื้อแต่สิ้นแห้ง
พริกแห้ง
กระดูกหมูกระดูกงัวเพิ่นบอกกระดูกงัวก็สองโลปลายเด้อพี่น้องเด้อสองโลครึ่งอันนี้ก็
กระดูกง แล้วก็หมักพริก
แล้วก็ มักสาลีมักเพชรดิบที่พุ่นมี
หมักสลีกับหมักเพชรดิบ
เออ ซื้อมักสาลีมาฝากเขาแน่เด้อเขาสิเฮ็ดกินเพิ่นว่านั่นเด้มักสาลี
หมักสล
มักเออีเดี๋ยวสิย่างให้เจ้ากินแล้วก็มักถั่วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอาแต่ซ้ำนั่นเด้อเฮาก็สิฝากหลายในก็อันหยังย่านรถเขาสิหลงเด้อพี่น้อง
หมักถั่ว
เฮาฝากไปเทื่อละอย่างเทื่อละอย่างเอาหาว่าของกินเราหมักเพชรปลาแดกแป้งนัวเราหมดเฮาจังฝากอีกเนาะค่ะให้มันว่าอันให้เราโทรหาว่ามันหมดแล้วเด้อเฮาก็สิฝากให้เราอีกหั้นนะพี่น้องฝากไปเทื่อละ อย่างเอา ฝากไปเทื่อละอย่างเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สิฝากไปในเหมือนก็หลายแหละนี่ ทำเราสิกินแหละเพิ่นก็ดีใจถ่าแล้วค่อยโทรหาเพิ่น โทรว่าสิฝากของกินของอยากแล้วก็เงินแหน่แล้วก็ บัตร เติมเงินนั่นค่อยขูดให้คู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ บัตรเติมเงินเพิ่นส่งมาให้แล้วก็เงินซื้อของกินเพิ่นส่งมาให้ขอบอกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อขอบอกขอบใจนำผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาครอบครัวของนางทองเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอื้อทองกับเมื่อบ้านแล้ว
อืม เอ้ยทองมาบ้านแล้วเหลือแต่ต้นหอมบ่ เฮ้อเหลือแต่ต้นหอมบ่
เดี๋ยวไอเอฟซี
ต้นหอมบ่ ว้าสิแน่แล้วก็ โอ้พี่น้องเอ้ย คุณ หลายใด
พอแล้วนะคะ
อันนี้ฮะสิ้นแห้งนะคอยเสียเพิ่นแบ่งเออหัวนี่แหละแต่เราเฮ็ดกินสู่แม่เรากิน มักทั่วมักเต้าอะไรพี่น้องเอ้ยหลายอันพันแนวเนาะ โทรบอกเพิ่นเพิ่นก็ว่าจังซี่แหละให้เฮ็ดมาจังซี่เอาแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นบอกมาก็เลยโอเคโอเคมักเพชรปลาแดกเหลืออยู่เพิ่นว่าซี่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ซื้อตามนี้แล้วก็สิฝากเงินให้เพิ่นนำ
หาเงินให้เพื่อนซื้อกิน
พอได้ซื้อข้าวต้มขนมกิน
ซื้อขนมขนมกินหาอย่างยังก็ซื้อ
แม่น เอออยากหยังก็ซื้อถ้าว่าเงินหมดเพิ่นก็โทรหาข่อยคือเก่าข่อยก็ได้น่ะฝากให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยว่าซี่จ้าก็บ่ต้องซื้อหลายผักกะหล่ำกับเพิ่นว่าซี่มันสิเน่าสิบูดเด้อแม่น้อยเอาส่ำนั้นพอแล้วเพิ่นว่าเอากะหล่ำถุงหนึงมาทั่ว
หาให้ มักคือว่ากับอะไรบัวลามันเน่า
อืมเออยันมันเน่าซื้อหลายกันเนาะ
มันเน่าเบิดเลยเด้อ
มันเน่าเนาะต้นหอมเนาะยันมันเน่าซื้อหลายกะ
เออ อย่ามันเน่าสิลายจ้ะ
อืม หลายก็อย่างนั้นมันเน่าได้เนาะต้นหอม
อืม แบบมันเน่า
แบ่งให้อันนั้นน้ำคนข้างเฮือนน้ำผู้เพิ่น นอนนอนน้ำมาแล้ว เออเขาบอกเพิ่นจังซั่นได้พี่น้องเอ้ย
มากับเอื้อยทอง
อืม นางทองดีใจใหญ่เลยสิได้กินของกินแหละสิได้กินซีนแหละบ่มีของกินสามสี่ห้ามื้อแล้ว หมักแตงกินแต่หมักแตงกับแจวเพิ่นเว้าแล้วก็เฮ็ด
อยาก
เฮ็ดพอได้กินอยู่เฮ็ดพวกนั่นมันออกอยู่
เออ เพื่อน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 ทำเจ็บกระเพาะวะ
แม่น บ่มีของกินของอยากนี่เพิ่นอยากข้าวจี่นี่เฮาก็ซื้อให้นี่
เจ็บกระเพาะ
จีน กับนม นมข้นราดใส่กัน
บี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 ไปกินนะ
สั่งนี่ให้ เขาแบ่งกันกินเออ ให้เขาแบ่งกันกินนี่
มาแบ่งกันกิน
เพิ่นเขาสั่งเพิ่นละปันเมี่ยนไว้ดีๆเด้อของกินของอยากเนาะเขาบอกเพิ่นอยู่ว่าห้อยไว้ดีๆอันนี้เชื่องไว้ดีๆเขาบอกเพิ่นนะบ่ต้องว่า สะท้ายคุ้มเปื่อยเด้อเขาบอกนะ
บ่แม่นเขาเขาสิหลักมันสิเสีย
เออบ่ต้องให้ไผ เอาไว้กินเองอ่ะแหละเขาบอกเพิ่นจังซั่นให้พี่น้องเอ้ย
มากิน บ่ให้กิน บ่ให้กิน กินกินให้ให้น้องก็ได้หรือว่าให้อะ
มัดก่อนเด้อพี่น้องเด้ อย่านมันบูดคันสิซื้อหลายอันพันแนวกะปลากระป๋องเพิ่นบ่อยากเด้อพี่น้อง เพิ่นเว้าแล้วบ่ต้องซื้อกะยาเพิ่นว่าปลากระป๋องกระแป๋งน่ะบ่อยากเด้อเพิ่นว่าได้อยากของสดพู้นแหละ
อยากฟองสด
เอออันน่ะคันอยากเลยอันสิซื้อเอาดอกฝากเงินให้แล้ว
หาเงินให้เราคนก็ซื้อมาเนี่ย
เงินก็สิฝากให้เออปลากระป๋องมีบ่ซื้อมากะยาเพราะว่าย่านเขาสิ หลงเพราะว่าคนมันหลายเนาะอยู่รถเนาะพี่น้องเนาะของมันหลายอะนะเขาสิยืมอันนั้นคนอื่นเขาสิหยิบไปอะนะพี่น้องเขาสิมัดรวมกันเลยเนี่ยเขาสิผูกรวมกันให้เราเลย เขาย่านคนอื่นเขาหยิบไปเรื่องของเรื่องนะ
เออจะไหนคนคนคนที่มั่งมาหลักเนาะ
มักทั่วเขาก็เอาไปกินมามัดหนึ่งเนี่ย ให้เราสอง มัดกับเรืออะไรเนี่ยย่านมันเหี่ยวเอาไว้หลายกัน มันสิเหี่ยวเราก็
เอออันนั้นอันนั้นเขาก็เอามาอยู่เฮือนเฮา
อืม
ไว้เห็ดกิน
แม่นแหละ
ไว้แต่มะเขือแซ่บๆเนาะ
เออตำบักถั่วแซ่บๆ
สบายดี
สบายดีจ้าป้าลุง มื้อนี้ก็สิพามาแตงกินพี่น้องเอ้ย น้องทองมีข่าวดีข่าวดีแม่น้อยเพิ่น สิพาของกินมาให้ฝากของกินมีกระดูกหมูกระดูกหมูแล้วก็ ครบเบิดละเครื่องครบเบิดละกระดูกหมูแล้วก็ข้าวจี่นมหยัง สิ่งหอกสิ่งแห้งอะไรพี่น้อง อันเป็นนัวปลาแดกเป็นนัวปลาแดกก็ยังอยู่เผ็ดกับยังอยู่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่แม่น้อยสิซื้อผักซื้อหยังมาให้อะไรพี่น้องมักถั่วมักหยังนี่แหละ น้องก็ สิมาผ่ามาแตงพี่น้อย เอาไปเอาบ่วงเลยนะ อืมหอมพี่น้อย
เอาบอกว่า
อืม โอ้ มาแตงเนี่ยบ้า หน่วยใหญ่ปะนะ ที่กินหมักแตงพี่น้องเอ้ย
บ่มีเบิดไปเบิดไป
ไม่ไม่นะ มานั่งอะไรนะ
นี่น้อยนึงมามัน เอาคู่มา เอาทีน้ำน้อยน้อย
หน่วยมันเหมือนมา ไปนั่งอยู่
ไปล้างมือก่อนลืม
เดี๋ยวแตงไปหน่อย หนูน่าดีใจบ่อันจะได้กินสิ่งแห่งอันของกินเลยพี่น้อง ดีใจบ่ หนูนาเป็นดีใจพี่น้องเลย อืมครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ โยนมันไปได้บ่มันกับมือเลยอ่ะ มันแต่กว่าน่ะ ไม่ได้
นี่พี่น้องเอ้ย แม่น้อยเพิ่นสิฝากของกินมาฝากนำรถเอ่อลุงเคพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ก็เพิ่นโทรมาโทรมาถามว่า น้องเอ้ย มึงกินอยู่บ่หาก่อนบ่มาหาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เพิ่นว่าอันนี้ก็ ยังอยู่มีแต่แม่น้อยเพิ่นก็สิซื้ออันนั้นมาให้ ซื้ออันของกินของอยากที่มันมีอันนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย ซี้นหยังซี้นเหนียวแหละซี้นกระดูกหมอกกระดูกหมูมาต้มมาเมี่ยนน่ะนะ ต้มก็พอได้กินน่ะนะ พี่มันก็อึดแหน่หั้นนะ มาเพิ่นก็ดีใจแรงพอ ก็แม่น้อยเพิ่นก็สิฝากเงินมาให้ใช้ให้สอยแหน่หั้นนะ พอได้ซื้อนั่นค่ะพอได้ซื้อแนวขาดเขินนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่น มันเต้นเกิน บ่ตก